สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมสินค้านะครับผม ทั้งสี่สิบท่านนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สินค้ามือสองนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมมาชมสินค้ากันได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับว่าจะเป็น สิบสองนิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วสิบแปดนิ้วนะครับผมมีให้ชมเยอะแยะนะครับขี่ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าได้นะครับผมว่าจะเป็นพวก สามร้อย เอส นะครับผมตัวนี้ สามร้อย เอส มีอยู่หกดอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ พี ซี เอ็ม นะครับผมรุ่นห้าร้อยวัตต์นะครับมีอยู่แปดดอกนะครับตัวนี้นะครับแปดดอกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นของ เอ็น พี อี นะครับดอก เอ็น พี อี สิบสอง นิ้วนะครับวอยสี่นิ้วมีอยู่สี่ดอกนะครับแล้วก็จะเป็นของทาดานะครับก็มีอยู่สองดอกนะครับ ดอกซาเรนเจอร์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับอบอ้อมนะครับ พี ออดิโอ ต่างๆซาเรนเจอร์นะครับ ดอกทาดาดอกกิฟนะครับผมก็มีให้ท่านชมนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็แวะมาชมสินค้าได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับเผื่อ สินค้าโดนใจนะครับผม ของคิวเศร้ายังอยู่บอครับผมตัวไหนนอครับผม คิวซาวตัวไหนนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมันจะเป็นพวก มิกเซอร์นะครับผมก็มีนะครับ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับของอันโต้ก็จะมี หนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมของ Botech นะครับ ไอสปิริตนะครับผม เอ็กซ์ เอส นะครับยี่สิบก็มีนะครับชาวครับสิบหกนะครับผมก็มีนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับแบงค์ซาวนะครับสน สนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็แวะมาชมสินค้าได้นะครับ จะพาชมรอบๆก่อนนะมันมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นของเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับผม ไอ ห้าพัน อะตอมนะครับก็มีไฮส้ม อี คิว มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ดี บี เอ็กซ์ Botech นะครับผม เครื่องปรุงนะครับ นู่นก็จะมีของอ่า ครับ Audio นะครับผม Audio Center นะครับผม เอส เอ อี นะครับผม มีดอกพันหาบอครับบอมีนะครับผม พี ไอ ปั๊มปามนะครับอ่าแล้วก็ที่ สามพัน นะครับผม แอล สองพันสี่ นะครับผมก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับผมหน้าลายนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของมิกดิจิตอลนะครับสิบสองแล้วก็สิบหกนะครับผมแท้นะครับผมงานแท้นะครับ ของแท้นะครับเด้อบ่แม่นของกอบเด้อครับ ของแท้นะครับ นี่ครับ แท้นะครับตัวนี้ก็แท้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็มาชมได้นะครับผมสินค้าอาจ อ่าบางตัวนะครับผมบางตัวสินค้าบางตัวอาจจะราคาไม่เท่าคนอื่นนะครับผม อ่าแต่ผม service ให้นะครับผมมีปัญหาก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมผมอ่า มีดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วไหมครับมีครับผมตัวนี้นะครับเป็นเป็นข้ออ่ารุ่น Engineer นะครับผม เค หนึ่ง นะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่าตัวนี้มีอยู่สองแท่นนะครับผมสวยๆนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นของ ไม้นะครับผมไมลอย ที ดี เค นะครับตัวนี้ ที ดี เค อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ครับมีถุงหนังอะไรครบพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวนี้นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ สินค้าต่อไปก็จะเป็นของคอร์สนะครับผมคอร์สสองทางนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็คอร์สสามทาง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมแถมมหาจักรนะครับผม มีอยู่สองตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผม สองตัวนะครับแล้วก็จะเป็นของ คอมมานิเจอร์นะครับผมคอมมานิเจอร์หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของสายแยกลายนะครับผม สายแยกลาย D นะครับผม ดี ซี บี ซี นะครับผม ไม่รู้ว่าเจ้าไหนนะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับผมรู้ไม่รู้สำนักเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวพาชมนะครับผมอ่าวงเสน่ห์ลูกทุ่งนะครับผมเดี๋ยวพาชมตัวนี้ นะครับผมสายแยกลายนะครับสายแยกลายนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นของมาตินนะครับผม สี่จุดสอง เอส นะครับตัวละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมสิบแปดข้างละสองข้างละสามสบายเลยนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทุกท่านก็แวะมาชมได้นะครับผมเผื่อสินค้าโดนใจนะครับผม มีปัญหานะครับผมซื้อกับผมสบายใจได้เลยนะครับลูกค้าทุกท่านที่มาซื้อของกับผมนะครับ ซื้อไปของมีปัญหานะครับผมรับคืนนะครับผม ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับผมรับนะครับ อ่าซื้อไปมีปัญหานะครับโทรมาได้เลยนะครับผมมีปัญหาผมรับคืนทุกตัวนะครับผมมีปัญหานะครับ หรือลูกค้าจะมาเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้นะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับผมของมีปัญหาซื้อไปแล้วมีปัญหากลับมาได้นะครับผมไม่ใช่ว่าขายแล้ว ไม่รับนะครับผมก็ service เหมือนเดิมนะครับผมราคาอาจจะไม่สู้นะครับ อื่นๆนะครับผม ซื้อไปลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับผมซื้อของกับผมไป นะครับมีปัญหาผมรับคืนอยู่แล้วนะครับผมรับ service ให้อยู่แล้วนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผมอยากรู้ราคาทั้งหมดเลยนะครับผมมาหาผมได้นะครับพี่วิ่งมาปทุมธานีเลยนะครับผมแจ้งทุกตัวนะครับ อ่าวิ่งมาหาผมได้เลยนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ Power เจ็ด ดี นะครับผมตัวนี้นะครับเหลืออยู่ ห้าแท่นนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นของ power อ่า Vortex นะครับผมอ่า Fiber นะครับ เจ็ด ดี นะครับตัวนี้มีอยู่ห้าแท่นนะครับอ่าแล้วครับนะครับผมตัวนี้นะครับสายสองโอห์มนะครับสองโอห์มได้ข้างละสี่ได้สบายเลยนะครับ อ่าข้างละสี่ได้สบายเลยนะครับอ่า ว่าจะเป็นสิบห้า สิบแปด สิบสองนิ้วนะครับผมข้างละสองข้างละสี่สบายเลยนะครับผมราคาแท่นละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเหลืออยู่ห้าแท่นเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะมาได้นะครับอ่าอยากแลกตีเทิร์นก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับผม มาชมสินค้าได้นะครับผมเผื่อสินค้าทุกท่านโดนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Vortex นะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส มีอยู่หนึ่งแท่นนะครับ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับราคาแค่ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับเดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ แวะมาชมได้นะครับเผื่อสินค้า โดนใจทุกท่านนะครับผม ไม่ลอยนะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับว่าจะเป็นของอ่า ยี่สิบสี่ ดี นะครับ สิบสอง ดี นะครับผมคอมเพรสเซอร์ คอร์สบอททิกนะครับผม มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับเผื่อ สินค้าโดนใจทุกท่านก็แวะมาชมได้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเผื่อสินค้าโดนใจทุกท่านนะครับผมก็แวะมาได้นะครับผมหรือพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ดูทางไลฟ์สดก็ได้นะครับหรือหน้าเฟซผมอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลงให้เรื่อยๆนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับผมมีตัวตนแน่นอนนะครับผมตัวนี้ Vortex นะครับ อ่า Vortex ก็จะมี สองพันสี่ วี แซด นะครับแล้วก็ สามพันหกร้อย นะครับ อ่า ก็จะมีของ ไอ ห้าพัน นะครับผม เก้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับสองแท่นนะครับ อะตอมนะครับอะตอม สามพันสองร้อย นะครับมีอยู่สองแท่นนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ อี คิว นะครับผม หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผม Modify ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม Modify ตัวนี้ก็อยู่ อยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับผมสภาพสวยๆนะครับเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นของ อี คิว Botech นะครับ อี คิว Botech หกพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจก็แวะมาชมสินค้าได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับข้างวัดเกิดการอุดมนะครับผม เดี๋ยวพาชมนะครับทุกตัวนะครับผมเดี๋ยวพาไล่ทุกตัวนะครับนี่ครับ มีเยอะนะครับผม power มีประมาณเกือบร้อยนะครับ ร้อยร้อยตัวนะครับประมาณเกือบร้อยตัวนะครับเดี๋ยวพา ไล่นะครับไล่ชมทุกตัวนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เอส เอ อาร์ Power เอ็น พี อี นะครับก็จะมีของ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม power มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็โทรเข้ามาสอบถามได้ได้นะครับเผื่อสินค้าโดนใจนะครับผม Power เอ เจ นะครับผม สามพัน วี แซด ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ Beta T นะครับผม ที สองพัน ตัวนี้ขายแล้วนะครับทั้งสองแท่นนะครับผมวันที่สิบห้าลูกค้ามารับนะครับ แล้วก็จะเป็นของ เอ็น พี อี นะครับผม ซี สองพันสองร้อย นะครับผมแท่นละ เก้าพัน บาทนะครับผม แท่นละ เก้าพัน บาทมีอยู่สองแท่นนะครับผมสวยๆเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับทั้งสองตัวนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของ คอร์สบาร์เนเจอร์นะครับผมคอร์ส เจ บี แอล นะครับคอร์ส บี เอส เอส นะครับ โปรยูโรเทคนะครับผม คิว บี เอส ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนสนใจตัวไหนก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าได้นะครับผมเผื่อสินค้าโดนใจนะครับก็ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับหรือท่านไหนอยากขายเครื่องเสียงนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมรับซื้อเครื่องเสียงทั่วอาณาจักรนะครับผม พี่ขอดูบอร์ดหน่อยครับ บอร์ดตัวไหนครับผมบอร์ดตัวไหนครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของไอคอร์สนะครับผม L นะครับรุ่น L นะครับประดิษฐ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Effect นะครับผม ก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับ นี่ครับผม แต่สินค้าโดนใจทุกท่านก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเผื่อสินค้าโดนใจนะครับผมเดี๋ยวพาชมข้างนอกว่ามีอะไรบ้างนะครับผมรอสักพักนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละรายการนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมดอกทาดานะครับดอกทาดาเหลืออยู่สี่ดอกนะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมวอยสี่นิ้วนะครับสภาพสวย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มารินีมีบอครับบอครับอาจารย์ตานนะครับบอมีเลยครับผมดอกนาโนวานะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่สองดอกนะครับดอกนาวาตัวนี้นะครับสวยๆนะครับสนใจสนใจทักแชทเข้ามาได้นะครับ สินค้าโดนใจนะครับผมปลั๊กไฟนะครับตู้ ซี เอ็น นะครับหรือจะเป็นของตู้ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งาน มีไอ้ power ข้างหลังนะครับมีใบเดียวนะครับ ตัวนี้ตู้ ซี เอ็น นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม เห็นซีดีแวบๆนะครับเจ้าบาทนะครับเอาน้ำพันเดียวครับผมพันเดียวครับซีดีเอาน้ำพันเดียวครับไอ้ Audio Center นะครับผมไปแล้วสองแท่นนะครับเหลืออยู่สามแท่นนะครับแท่นละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็แวะมาได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ เอส เอ อี นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่นะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ นี่ สติกเกอร์บ่ขาดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ เปลี่ยนกระดับเอา
โอ้ย ไปเบิ่งคนขอแนวให้รุ่นผู้บ่าวเท่าไหร่
ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับของครบคู่มือครบนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เอส เอ อี พี เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเพื่อสินค้าโดนใจทุกท่านนะครับก็มาชมได้นะครับ Power นะครับ สายแท้นะครับสายแท้ตัวนี้ก็จะเป็น Power Cloud เอ็กซ์ แอล เอส สี่ศูนย์สอง นะครับผม Mac พี เอ็ม สองพัน นะครับ แล้วก็ของ Anto นะครับ สองจุดสี่ นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีของแลมซ่านะครับผม เก้าสองสองศูนย์ นะครับผม ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเผื่อสินค้าโดนใจนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Beta T นะครับ ที สามพัน นะครับ มีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็จะเป็นของ S เอ็น ที เอส นะครับผม ซี เอส ห้าพัน นะครับแล้วก็ Sound Standard นะครับมี ซี เอ สิบสอง แล้วก็ Techno สี่ นะครับสนใจตัวไหนก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับ จะพาชมตัวอื่นนะครับ แอล สองพันสี่ มี วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง ราคาอยู่ที่ วี หนึ่ง ราคาอยู่ที่ แปดพัน นะครับ วี สอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คอร์สบาร์เนเจอร์นะครับคอร์สบาร์เนเจอร์ สองพันห้าร้อย บาทนะครับอาจารย์ ดอกบัวคู่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัวละ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับผมสิบแปดข้างละสองข้างละสามเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า หน้าลายนะครับ Modify หกร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ เอ็น พี อี ห้าร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับหน้าลายก็อย่าลืม มาชมสินค้าได้นะครับ เอ็น ที เอส พี เอ แปดร้อยนะครับผม โปรยูโรเทคสองศูนย์สี่นะครับ อ่า Modify
ดวงใจเจ้าลอง
ตัวนี้ก็จะเป็นพวก power ประกอบนะครับ
มาทำ
ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับขอไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพัน หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสองแท่นนะครับ Modify นะครับผม Honix
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่
สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับเผื่อสินค้าโดนใจทุกท่านนะครับอ่า เอ็กซ์ แอร์ สิบหก นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับผม เดี๋ยวพาชมข้างนอกนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของอ่า อี คิว Behringer นะครับแล้วก็คอร์ส โปรยูโรเทคนะครับผมมีอยู่อย่างละหนึ่งตัวนะครับสนใจ ครับผม แหลกนะครับผมอ่าแหลกไฟสโมกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกสิบห้านิ้วนะครับก็มีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับผม ตูดฮอนนะครับตูดฮอนมีหลายรุ่นนะครับ อ่าตูดฮอนก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็แวะมาชมได้นะครับผมรุ่น พี เอ รุ่น Accord นะครับผมนี่ครับตัวนี้ตัวละสองร้อยนะครับ ตัวละสองร้อยนะครับมีให้ท่านชมเยอะแยะนะครับว่าจะเป็น ตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อตู้ช่างเชกนะครับ มีอยู่สองใบแล้วก็ บี พันนะครับ วิทยาซาวนะครับตู้ พี เอส สิบห้านิ้ว Maximum นะครับ Maximum ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมีอยู่สี่ใบนะครับผม ตู้มาตินของ ซี เอช นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับ ลอกนะครับลอกก็มีนะครับมีอยู่สองตัวนะครับตู้ดาวกระจายนะครับใบละพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีอยู่หกใบนะครับตู้วิทยาสาวนะครับ เป็นตัวนี้ก็มีนะครับ Nexon นะครับ Nexon มีท่านชมเยอะแยะนะครับขี่ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับ ก็จะเป็นของตูดฮอนของ Accord นะครับก็มีนะครับมีอยู่ตัวนี้มีอยู่สิบสองตูดนะครับ เดิมๆนะครับผม ดอกไม่ขาดนะครับใช้งานได้นะครับมีอยู่ สิบสองดอกนะครับสนใจสินค้าก็แวะมาชมได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ดอกสิบแปดนะครับดอกละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดอกอบอ้อมนะครับผม วอยสี่นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้นะครับดอกละเจ็ด ดอกละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีอยู่แปดดอกนะครับท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับไลฟ์สดเพื่อ รายละเอียดบางที่ก็ไม่ทั่วถึงนะครับ ลงคร่าวๆนะครับว่ามี สินค้าตัวไหนนะครับดอกกิฟนะครับดอกละ ห้าพัน บาทนะครับ ดอกกิฟนะครับผมสองหนึ่งสองห้านะครับ ไลฟ์สดเพื่อคร่าวๆว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ รายละเอียดก็ดูหน้าเฟซอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมลงให้อีก ครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับสินค้าอยู่ จังหวัดปทุมธานีนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผม
พื้นคอนกรีตพิมพ์ลายจากทาง ซี แพค เราให้บริการโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบ
ซื้อของกับผมไปไม่ต้องห่วงนะครับว่า มีปัญหาแล้วกลับมาคืนได้นะครับผมซื้อไปแล้วกลับมาคืนได้นะครับมีปัญหานะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม สนใจตัวไหนก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับผมทุกท่านก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมก็ จะมาไลฟ์สด คร่าวๆดูนะครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับก็จะจบ การไลฟ์สดนะครับผมไว้เจอกันอีก วันหน้านะครับผมเดี๋ยวสินค้ามาเรื่อยๆก็จะลงให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่ามี สินค้าตัวไหนบ้างนะครับผมลงมาเรื่อยๆนะครับขี่ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้เพื่อสินค้า โดนใจทุกท่านนะครับก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับหรือพี่ๆท่านไหนอยากขายเครื่องเสียงนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับทาง inbox ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับก็จะจบ การไลฟ์สดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไว้เจอกันอีกวันหน้านะครับก็ไลฟ์สดนะครับกดติดตาม หน้าเฟซได้นะครับผมลงสินค้าทุกวันนะครับเผื่อสนใจนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกวันหน้านะครับผมสวัสดีครับ